โอากาสนี้คุณดาท่านผู้บริษัทได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปก็เป็นโอากาสที่จะสดับคำแนะนำในการเจริญพระรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงรวลาคามีมัรต่อ เมื่อวานนี้เราได้พูดกันถึงการระงับหรือตัดอารมณ์ของราคะด้วยการมาชันทะด้วยความพอใจในกรามการที่จะทำลายการมาชันทะได้ก็ต้องอาศัยเหตุสมรักการร่วมกันเหตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสมถะภ,ภาวนาก็ต้องใช้กายกตานุสติ ิจารณาร่างกายเป็นอาการ32โมกกรรมสุภกรรมฐานเป็น่ร่างกายเราก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดีมีแต่ความสกรปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นที่น่ารังเกียจนี่เป็นด้านสมถะภาวนาให้ด้านวิปัสนาภาวนาก็โบโกเข้ามา เห็นว่าร่างกายนอกจากจะเป็นของสกปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นของที่น่ารังเกียจแล้วมันก็เป็นปันใจจัยแห่งความไม่เที่ยงือว่าตัวมันไม่เที่ยงเพราะอะไรมีความเคยึนน้นเบื้องต้นแล้วก็เสื่อมไปแปรรูปเันแปรรูปรไปเป็นปกติอยู่เสมอร้อ,รอยรอไปทุกวันแอะในสุดก็มีการสลายตัว การที่เอาจิตเข้าไปยึดร่างกายเป็นของสะอาดร่างกายเป็นของสวยร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะว่าสภาวะของร่างกายมันสกปรกสภาวะของร่างกายเป็นของไม่เที่ยงสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวเป็นอันดิสุด ปัญหากระภพาพที่เป็นเราเป็นพวกเราไม่ได้ร่างกายคือธาตุสี่แล้วก็ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟรวมกันเข้าเป็นตัวแล้วก็มีอากาศเือธาตุบรรจุช่องว่างมีวิญญาณธาตุรับรู้ในการสัมผัสเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิต จิตอาศัยกายทรงอยู่ขณะใดที่กายทรงอยู่ขณะนั้นจิตก็จะอาศัยอยู่และจิตเป็นผู้บัญชาการทางด้านประสาทให้ร่างกายทำให้ร่างกายพูดตามกำลังของจิตที่สั่งในเมื่อร่างกายทางไปแล้วจิตก็ต้องหาชาติหาภพเป็นที่เกิดต่อไปถ้ายังไม่สิ้นอยู่เลย มีการหาชาติหาพบเป็นดีเกิดใหม่หรือว่าเกิดมาแล้วก็ดีไม่มีอะไรเป็นสุขมันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าความผูกพันในร่างกายมีมากเพียงใดเราก็มีความทุกข์มากเพียงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงเรามักเอาจิตเข้าไปยึดกายเป็นกำลังทอนนี้เราก็ ถ้าว่าเราเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่วอาเราสภาวะร่างกายเป็นของสปกปรกจิตก็ตกจิตก็ตัดจากการมฐานทะความพอใจในเพศเสียได้นี่เราพูดกันเป็นคำแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นต้องใช้ปัญญาพิจเจรณายให้เข้าถึงความจริงอย่าสักจะบอกฟังฟังแล้วก็ปล่อยให้เลยไป จิตของเราที่ยู่วาจาของเราที่เสียกายของเราที่ไม่สํารวมก็เพราะสายจิตไม่ดีไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่สัญญาปัญญาจำไม่แค่นี้ทำจิตให้เป็นสมาธิปัญญาไปเกิดปัญญาเขาพิจารณาเห็นเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรมีความรู้สึกทันที ว่าส่วนในร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรกความผูกพันความกระสันใหญ,ญาจนได้ว่าถนาจะสัมผสัสไม่มีในจิตให้จิตมันทรงจิตภาพเช่นนี้เห็นคนมันก็เห็นซากศพเห็นคนมันก็เห็นของเน่าเปื่อยเห็นคนเขาม่นก็เห็นก็นว่าสิ่งที่เขามาันจุอุจาระปัสสาวะไว้เต็ม เท่านี้จิตก็จะมีความบังเกียดเมื่อม,มันเป็นของสกกระปกมันก็เป็นของไม่เที่ยงม่อนัตตาสุสลายตัวเป็นทีนิสดุดจิตก,ก็มายึดมันม่นถือมั่นไม่ปูกพันในรูปกายใดๆดทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตจอไม่มีชีวิตตัวตามเห็นม่าไม่เป็นสาระเห็นมันไม่เป็นกัณสารมันมีแต่ความสกกระปก เรื่องประดับที่แต่งกายเป็นของหลอกลวงไม่ใช่มีอะไรดีผ้าผ่อนทอนสบายหามาแล้วอย่างดีสีสดสวยเดียวก็สุขสมว้าันจริงนี่ก็สะอาดนม้นก็สกปรกก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้จะ,ใชจะสวมกายก็ต้องชำระล้างสวมแล้วก็จะเก็บจะใช้ใหม่ก็ต้องซักต้องฟองก,อกนี่แสดงว่ามันสกปรก เพื่ออภรรตต่างๆก็คอยปัดคอยสีผัดเก่าทําลายสิ่งสกปรกอยู่เสมอนี่อะไรมันจะขอสะอาดเป็นอันวัตถุคนดีสิ่งที่มีชีวิตคนดีมันก็ขอไม่สะอาดทั้งหมดจิตคิดอย่างนี้ให้มันเป็นปกติจิตนันไมจะตัดความรักเป็นได้ไอความรักที่มันเกิดเราเข้าใจว่ามันดีเข้าใจว่ามันสวยเข้าใจว่ามันสะอาด อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของตัณหาเดืองไปอบายภูมิมีนรกเป็นตน้น <c oughs> นี่เพราะทุกองค์เนนทุกองค์รวัตทุกท่านจงทำจิตอย่างนี้เป็นปกติจะสังเกตไว้ว่าใครสนใจหรือไม่สนใจคนที่สนใจเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับคลอืน่นเพราะอะไร พราะต้องดูตัวเสมอว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหน,นอย่าปล่อยให้กิเลสมันล้นจากใจถ้าจะเลวก็เลวอยู่แค่ในใจความรักจะเพิ่งเกิดขึ้นในเพศก็ไม่อยู่แค่ใจอย่าให้มันไหลมาทางตาอย่าให้มันไหลมาทางปากอย่าให้มันไหลมาทางกายอย่างนี้เรียกว่าขังรักเป็นแค่แลงกำลังของสมาธิแือสมถภาวนา แต่ทำลายอารมณ์รักภายในใจเส้นได้นีนเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเขาทำกันอย่างนี้นะมีอารมณ์ให้ทรงอยู่เป็นปกติความมีระเบียบอิในใยเป็นของสำคัญคนที่เลวย่อมไม่รักษาระเบียบอินัยไม่จำคำสั่งและดำสอน คือคนใดเราตามต้องมีอาการเตือนกันอยู่เสมอสมอนั่นจะงรู้ตัวเลวเกินไปสําหรับในการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะการเป็นมนุษย์เรามาจากความดีมาจากทานมาจากศีลมาจากภาวนาแต่มาถึงความเป็นมนุษย์แล้วทําเป็นคนไรศีลไรทานไรภาวนาคือการจเจริญปัญญา ก็แสดงว่าเรากลับเป็นสัตว์ว่าบายูมูใหม่กายเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์กายเป็นคนแต่ใจเป็นเปรตนี่เป็นวิสัยของคนที่ไม่รักดีไม่รักงามนี่เราฟังทำกันมาถึงขั้นความเป็นอริยะแต่ว่าจิตใจของเรายังตกเป็นท่าของอาบายภูมิอยู่ก็รู้สึกว่าจะเร็วมากเกินไป ที่กล่าวอย่างนี้ไม่เฉ่ดาเป็นการแนะนำตามที่เขาปฏิบัติกันมาเขาทำกันอย่างนี้อัตนาโชทยาตาหนัง <c oughs> ยุ่งกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวไว้เสมอจะไปยุ่งกับคนอื่นคตินี้นักปฏิบัติทุกคนเขาจะประนามตัวเองเขาไว้เสมออารมณ์เป็นยุ่งอยู่กับการมาราคะนิดหนึ่งวันนี้เราพูดกันเรื่องการมาราคะ เขาจะบรรลามว่าเ็วทันทีขออะไรก็ดีจะชมมาสวยชม,ม่างามารู้สึกกนมาเขารู้สึกว่าใจมีเราเลวใช่หรินี่แค่นี้เขาําหนิเราแล้วเขาตะหนิตัวเขาแล้วแล้วยิ่งไปเพ่งโทษของบุคคลอื่นไปสนแสดงอารมณ์อิจฉาหรือสัญญาบุคคลอื่นทำให้บุคคลนี้รับเราเ้อะเราเรา้อน นั่งกินแสดงว่ากีเลสมันไหลมาทางกายและทางวาจามันล้นจากใจมันเร็วเกินที่จะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่เราต้องบรร n ามอย่างนี้แล้วทางที่ไปจะไปไหนเป็นสัติไรฉานก็ยังเป็นไม่ได้ต้องไปขึ้นต้นมาจากนารกมันไม่เหมาะสําหรับเรานี่เราต้องปรน n ามตัวเป็นปกติอย่าที่บรรนามของอื่นเขา เรื่องราวต่างๆที่มันมีความทุกข์มีความเดือดร้อนกเ็เพราะความเลวของจิตเพราะเราขาดการสํารวมเราขาดการระมัดระวังให้การที่ทําความช่วยเกิดทำความเดือดร้อนให้เกิดประเภือนี้อันเป็นวิสัยของท่านโลลุธาจีวเทวัทัตไม่ใช่ของคนปกติธรรมดาและไม่ใช่ของพระที่เป็นแสงกิจบพุตท,ทิโนรถ อันนี้เจ้าต้องจึงจำไว้เสมอจำไว้จำแล้วก็จงอย่าทำความเร็วจงอย่าคิดความเร็วนี่เป็นเรื่องของอนาคามิมรรข้อแรกมาถึงอนาคามิมรรข้อที่สองตรงนี้ท่านบอกว่าตัดปฏิฆะคำว่าปฏิฆะนี่มัน,นหมายถึงความโกรธความพยยบาท เรื่องความโกรธความพยาบาทนั้นเป็นเรื่องของบัสกิทาคามีที่บรรเ,เทาบรรเทาความโกรธบรรเทาความพยาบาทตคิดให้อภัยทานความโกรธเกิดขึ้นความพยาบาทจองล้างจองผ่านจอง,จองเวงิจองกรรมเกิดขึ้นรู้สึกตัวขึ้นมาคิดให้อภัยแก่บุคคลผู้ทำความผิด ให้อภัยกับคนที่ว่าเราให้อภัยกับคนที่ด่าเราให้อภัยกับคนที่แกล้ง,ลงเราอารมณ์จิตก็มีความสุขส่ห <c oughs> รับพระ่านายธรรมมีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตัดว่าตัด,ต,ดตัดความโกรธและความเียบ,บัดให้ตัดปฏิพะปาฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบจิตอารมณ์ใดก็ตาม ที่คนก็หาทางแ่งแกล้งในทางกายบ้างแสดงในทางกายบ้างแสดงในทางวาจาบ้างแสดงในทางนิมิตบ้างอันเป็นที่ไม่ชอบใจเราทางวาจาก็ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียสีต่างๆทางกายก็ได้แก่การประทุษร้ายร่างกายบ้างแสดงการออกทางร่างกายว่างบ้างไปเราเลว นี่ว่าแสดงนิมิตต่างๆที่การเขียนหน้าสีทำรูปกษณะเปรียบเทียบอย่างนี้เป็นต้นเป็นที่ไม่ชอบใจเราคำว่าไม่ชอบอาการทั้งหมดนิดหนึ่งในโรง,งเพาก็นาคามีจะไม่มีเลยไม่ถึงไม่ถึงกับโกรธไม่ใช่ถึงกับโกรธแต่ก็นาคามีตัดอารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจในด้านของขี่เลยแต่ว่าไม่พอใจโดยธรรมนี่มีหมายความว่าพระองค์นี้เนนองค์นี้ระวายคนนั้นไม่ปฏิบัติอยู่ในศีราจารวัตไม่เป็นที่ถูกต้องอย่างนี้ไม่พอใจไม่สังคมสมาคมด้วยอย่างนี้เป็นการสมควร ไม่ถือว่าเป็นปฏิฆะในข้อนี้รูอวิสุทธิมณเฑนไม่มีศีราจารวัตก็เป็นสัตว์ในนรกเสียแล้วนี่เรื่องอะไรที่เราเป็นผู้มีศีราจารวัตจะไปพบหาสมาคมด้วยนี่ไม่ใช่ำนาจความโกรธคนยบาตร็้าสายความเคารพในธรรมตอนนี้สำหรับรอนา,นนาคามีตัดปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต กระทบเพื่อความไม่พอใจให้ตัวแรกกนระตัดกรรมฉันทะอารมณ์ที่พอใจอยากจะได้เข้ามาตัวปริฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบทำใจให้เราร้อนนี่การที่จะตัดปฏิฆะทำย่างไงเราก็รวบรวมกำลังพรม,มีหันศีลรำอภัยทานนั่นเอง ความจริงพอมีหารสีนี้เรามีกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเจอิญกรรมฐา,านก่อนการที่นักปฏิบัติสมถกรรมฐาน,ม,าานมีปัสสนากรรมฐา,านจะมีความดีทรงตัวอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพอมีหารสีนักปฏิบัติจริงๆขั้นเลวที่สุดเขามีพอมีหารสีนี่พวกเรามีใครบ้างไหม ในอในดีตใกลก้ก็ดีไกลก็ดีที่ขาดพรามวีหันศร่มีอารมณ์คิดเป็นศัตรูกับคนอื่นคิดทำลายล้างบุคคลอื่นคิดอิจฉารือสยาบุคคลอื่นแล้วคิดลงโทษหรือว่าเราคิดซ้ำเติมในความผิดเขาบุคคลอื่นทมีบ้างไหม ในอดีตเนิ่มตั้งแต่ย่างเข้ามาสู่สำนักนี้อารมณ์จุดไหนมีบ้างบ้างถ้ามีอยู่ไม่รู้ตัวว่ามีนี่เลวมากหมายถึงว่าเป็นที่ไปทางเวจีมหานรกถ้าขณะใดเรารู้อยู่ว่ามีในการนั้นเพงรู้ว่านี่เราเป็นสัตว์นรกเสร็จแล้วไม่ใช่แดงข็ออริยะหรือไม่ได้สินแดงข้อสมณนะ ไม่เสดงก็าก็สงในพระพุทธศาสนานี่ความจริงพะมีหางสีนี้เราศรึกษากันตั้งแต่ต้นถ้าไม่มีในใจก็จแสดงว่าเลวเกินไปสำหรับความเป็นมนุษย์นั่นก็นเลวเกินไปที่จะต้องเกิดเป็นสัตว์แดสุรกายได้เป็นเปรตช่วงที่อยู่เครือเวจีมหานรก เตือนใจเตือนตัวให้รู้ตัวไว้ความเลวประเภทนี้ไม่มีสังคมใดเขาต้องการมีความรู้สึกอย่างนี้ต้องมีอยู่กับเราเสมอถ้าเรามีเรงแค่พอมีอานสี่เรา,ารก็จงเ่าทราบว่านี่เรายังเร็วมากเกินไปเพราะอะไรพอม,มีาัเสียอันดับต่ำแล้วก็มีสิทธิแค่เกลือมนุษย์เท่านั้น ถ้าพอมีหางสีอันดับกลางหมายความว่ามีอดีตอเจริญจิตทรงตัวมีความมั่นคงกระชับในความรักคนและสัตว์เสมอด้วยเราถ้าเรารักเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะไปว่าเขาจะไปติเขาจะไปเสียสีเขาจะไปแกงแกล้งเขาอันนี้ไม่มีคนที่เรารักเราก็มีมุตตาความสงสารเมื่อเราไม่ไม่แกงแกล้ง,ลงไม่เสียสีไม่มีว่าไม่ไม่คิดทำลาย มีความรักก็มีจิตเกือ้อคูณจะสงเขอามีความสุขอารมณ์ใดที่มีความบกพร่องอยู่อคิดใดที่เขาบกพร่องเราเกือ้อคูณให้มันเต็มขึ้นมาไม่ใช่กล่าวว่าจาเสพเสียเสพสีแสดอาการไม่ดีวงก,กับข้าวกับปลาวงไหนมีอาหารไม่สมบูรณ์บกพร่องไปเราเกือ้อคูณด้วยอาหารจิตอาการอย่างใดที่เขาบกพร่อง กิจการใดที่เขาบกพรองไม่สามารถจะทําได้ได้ช่วยในกิจการนั้นความรู้ใดที่เขาบกพรองไม่สามารถจะมีได้เราแนะนำนนนด้วยเมตตาจิตไม่ใช่เอาอารมณ์ความเลวสร้สางความขมขู่เข้าไปใช้แล้วก็มีมเมตตาความวางเฉยในอาการที่ปรากฏขึ้นกับจิตอันเป็นโทษทางทุกข์ หมายความใครเขาด่าเขาว่าเขาตีเตียนถิว่าช่างมันอารมณ์สบายอารมณ์อย่างนี้ยังไม่ใช่ปัจจัยของพระอนาคามีถ้าลงคำว่าช่างมันได้ก็เป็นปัจจัยของพรหม,มโลกนี่พิ่มมีหางสี่ที่เราจะส่งออกมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแต่เริ่มต้น ถ้ามีความมั่นคงอย่างนี้จิตมีความรักมีความเมตตาปราณีจิตคลุ้นคิดในความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ไม่ช้าดิสยาใครวางเฉยในเมตตกุ้งกรรมเข้ามาถึง,งการกระทบกระทั่งเข้ามาถึงอย่างนี้เป็นอารมณ์ของลมแล้วก็ถ้ายวกล่าวกันไปก็อยู่ในขั้นของพระโสดาบัน มี้พอม,มีอานสี่ที่มีอารมณ์ละเอียดจิ่งกว่านั้นก็ได้แต่มีความรักมากขึ้นสงสารมากขึ้นหวังดีมากขึ้นมีอารมณ์วางเฉยไม่หวั่นไหวมากขึ้นเป็นอภัยทานใครทำความผิดใดมีความโกรธเกิดขึ้นกระทบกระตัง้งจ,จิตใจรู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่ควรให้อภัยเขา เขาทําไปได้่ยหน่ากิเลสตัณหววาวาทานักุศุกรรมบังคับเราไม่น่าจะโกรธให้อภัยแต่บุคคลเขาทำความผิดนี่เป็นปัจจัยของพระอนาคามีพระพุทธสิทาาคามีท่าน,นี้มาพระอนาคามีท่ายังไงเร่งรัดพรมิหารสี่ทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุเบกขาตัวสำคัญที่สดุด ทรงอารมณ์จิตให้มันร่วมกับสังขารุเปรขายานนิปัานายานตัวสุดท้ายมีอารมณ์ร่วมกันสังขารุเปรขายานมีความเฉยในขันห้าหมายความว่าขันห้ามันมีสภาพอย่างไงรู้อยู่แล้ว มันไม่มีความเกิดขึ้นมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดพังเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดารูปกระทำทั้งหมดความมีลาบเสียมลาบมียศเสียมยศินทา่าเสียมสุขทุกข์รู้ตัวอยู่เสมอว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่าแก่สิ มันจะป่วยก็เชิญนป่วยมันจะตายก็เชิญตายของที่จะบ้านเขารักก็หวงแหนมันพังสลายตัวลงญาติตายพ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตายคนรักตายของที่รักสูญหายชาวบ้านก็เสียใจเราเฉยถือว่านี่เนเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแก้ไขกันได้ใครห้ามปรามไม่ได้แก้ไขไม่ได้ เรื่องอะไรก็ไปเสียใจกระทบใจนี่ลมบางเฉยมีจิตสดชื่นเป็นปกติถือว่านี่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตรงแล้วตรงที่พระพุทธเจ้าสอนว่าของจริงมันเป็นไปตามนี้ในลมวาจาที่เขากล่าวให้มันเป็นที่ไม่พอใจนินทาเกิดขึ้นเราถือเ,เรื่องอล็ก นายอยากปากเสียก็เสียไปฉันไม่ยอมเสียกับนายด้วยคำเถื่อนเใืเกิดขึ้นไม่สนใจถือว่าถ้อยคำประเภทนี้เขาหลอกให้เราบินทาสเราไม่เอาจะไม่โกรธไม่โกรธทั้งคนเถืเิอนและไม่โกรธคนยินทาแล้วก็ไม่ดีใจในคำเสริอถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหลลาบเกิดขึ้นถือว่าไม่ช้ามั่ก็หมด คนที่ร่ำรวยมากๆตายแล้วไปไหนไม่ได้ลับเสื่อมสลายตัวไปมันสูญไปเพราะเราต้องใช้ต้องสอยเงินใดๆเคยขึ้นก็ตามเทือเรื่องธรรมดาช๊อบปเขาหมดมาแล้วเคยหมดไปแล้วเคยหามันได้มากกว่านี้หมดมากกว่านี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเรื่องช๊อปป้เขาหมดมากกว่าเราก็กมีเยอะแยะไปมันของปกติธรรมดาเราก็เฉย นี่รวมความว่าใช้สังขารเพื่อฆ่ายานเฉยถ้าอาการที่เข้ามากระทบกระทั่งจิตในได้เขาโลภีวิสัยเฉยทั้งคำชมเฉยทั้งคำนินทาเฉยทั้งได้มาเฉยทั้งเสื่อมไปเฉยหมดไม่มีอะไรสนใจคำนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นกระทบใจแป๊บปล่อยจิไปเลย เรื่องช่างมันถ้าไม่อยู่อารมณ์ต่างอาการต่างนี้เกิดกับร่างกายจะป่วยไข้ม่สบายมันจะแก่มันจะตายช่างมันแต่การรักษาพยาบาลการบริหารร่างกายเป็นของธรรมดาที่ว่าทำตามปกติถ้าเขาจะถามว่าถ้าทำจิตได้อย่างนี้ยังปกริไหมยังกินหมากไหมยังจะต้องใช้ของที่เคยใช้กับร่างกายไหม ก็ต้องตอบว่าใช้ตามปกติเขาไม่ได้ติดร่างกายต้องการเหมือนกับคนเมื่อเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เป็นพระเจ้าแล้วยังฉันพระตาหารเรื่องอะไรที่ประสัทต,ต้องการเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องบำรุงโดยประสทัทเพื่อเราจะเอากายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์เหมือนกับคนที่ลงเรือรวดเพื่อหวังจะข้ามฝาก แห่ขณะใดที่ยังอาศัยเรืออยู่เมื่อน,น้ำมันรักก่วเข้ามาแล้วก็ต้องอดมันผุตรงไหนก็ต้องทะนุโลซ่อมแซมไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่วให้มันพังไปซึ่งกว่าเราจะขึ้นฝั่งได้เนี่ยรมใจแค่นี้กิเลสั็ยังไม่หมดปรากฏว่ามันหมดอยงแค่ห้าสิบเปเซ็นเท่านั้นตัวอันนี้ถ้าทำได้ทั้งหมด ตต่กรรมมชันทะได้เด็ดขาดตัพดพฏิฆาได้เด็ดขาดจึงจะเป็นว่าะอนาคามีผลยังไม่ถึงอดาษตผลขอให้ท่านหลายยังทบทวนกำลังใจไว้ดีมันเป็นของไม่ยากตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งกายให้ตรงจำลงจิตให้มันกำหนดรูดล้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัายจนกว่าจะดีวิญญ,ญาณบอกหดเวลา